อยู่นะสวยๆนะเอากำไรคืนมาหน่อยย้ำไปที่คูณ5อีกทีหนึ่ง ขึ้นมาที่คูณ6แล้วสวยๆดอกนี้ว่าไงวายเรียงกันสวยงามแตกมาเท่าไหร่56,000โอ้โห โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยที่หัวใจกระเรียงทุกคนด้วยนะจ๊ะฝากกระแทกไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังก็อยู่เกม Sushi Oishi ไปกันเลยวัยรุ่นเดี๋ยวมาดูอัตราการจ่ายของเกมกันก่อนเลยนะอัตราการจ่ายก็จะมีตามนี้เลยนะมีตัวคูณต่างๆแล้วก็ feature scatter ต้องเข้า3ตัวถึงจะได้หมุนฟรีนะเกมนี้ไม่มีการซื้อ feature อยากได้ต้องหาเอาเองวันนี้บังพกทุนมาที่ 5,000 นะเดี๋ยวเริ่มกันที่ bet 125 กันเลยดีกว่ากด auto 10 หมุนล้างหน้ากระดานก่อนนะล้างหน้าเกลือไปก่อนนะสวยๆเป็นไงล่ะ ดูกันนะวัยรุ่นนะโอ้โหแป๊บเดียวหมดแล้วอะ10 หมุนนี่กด auto ไปอีก30นะเพิ่มเติมไปก่อนนะเป็นยังไงล้างหน้าเกลือไปก่อนช็อตนี้ว่าไงคูณ2มา ดูกันเอานะการหมุนซ้ำลึกลับคูณ2มาแล้วว่าไงขอลายเหมือนกันหน่อยนะซูชิขอหน้าสวยๆขอหน้าสวยๆหน่อย เป็นยังไงล่ะดูเอาขึ้นมาที่คูณ5แล้วช็อตนี้โอ้โหแต่ลายมาไม่สวยเลยเท่าไหร่เลยนะ แต่มาแค่125เองเหรอคูณ7ว่าไง ไม่มาจริงๆนะวัยรุ่นนะ ค่อยๆไปกันนะโอ้โห ตอนนี้นะเอาแล้วไงเหลือที่2,000 กว่าแล้วอะ อะไรกันครับวัยรุ่นขอสวยๆหน่อยให้บางได้จัดหนักจัดเต็มหน่อยได้ไหม ช็อตใหญ่ยังไม่มาเลยไม่มาช็อตหนักๆให้บังเลยเหรอ ยังไงเนี่ยขอหน่อยเหอะนี่ไงโอ้โห ตัวจ่ายน้อยจัง นี่ bet 125เนี่ยดูมันจ่ายให้บังสิไม่ไหวนะแบบนี้นะโอ้โห บังเห็นแล้วบังปวดหัวแย่เลยอย่างนี้เป็นไงล่ะหัวจะปวดดูดิช็อตนี้มาหน่อยคูณ4แตกมาแค่800โอ้โห ยังไงเนี่ยขอชุดใหญ่ให้บังหน่อยได้ไหม ตอนนี้นะโอ้โห เล่นแบบว่าเริ่มไม่ไหวแล้วอะถ้าจะแย่แล้วบังถ้าจะแย่แล้วนะ2,900ตอนนี้ทุนเหลืออยู่แค่2,900ยังไงล่ะช็อตนี้วายมาสวยๆแต่งมันเท่าไหร่ดูดิโอ้โห7,500ให้บังได้เกิดได้เฉิดได้ฉายหน่อย ขึ้นมาที่10,000 บูทแล้วนะโอ้โหย้ำไปที่12,000อีกแล้วโอ้โห เข้ารัวๆเข้าหนักๆอย่างนี้สวยงามครับรออะไรวัยรุ่น มาแล้วนะบังขึ้นมาที่ 22,000นะตอนนี้นะโอ้โหเมื่อกี้เกือบแย่เหลือ 2,000 กว่าตอนนี้ขึ้นมา 20,000 กว่าโอ้โห ต่างกันลิบลับบอกแล้วนะมาแล้วมาหนักเลย สวยงามอยู่นะเกมซูชิเป็นไงล่ะโอ้โหมันลุ้นต่อวัยรุ่นเป็นไงโอ้โห วันนี้บังได้เมาแล้วไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีไม่รู้ของแรงหรือเปล่าวันนี้นะ ให้บังได้จัดหนักจัดเต็มหน่อยเฟ่ วันนี้ก็มาหาทุนน้ำท่อมเบาๆหน่อยนะ ช่วงนี้อยากดื่มอะไรของมึนเมานิดหน่อย เป็นไงเป็นไงโอ้โห โอ้โหไม่มาเลยเหรอ เอาแล้วไงขึ้น bet ต่อเนื่องสิครับรออะไรวัยรุ่นขึ้น bet 250ไปเลยนะมาดูกันนะ bet 250จะเป็นยังไงจะอยู่หรือจะไป จะลุ่งหรือจะล่วงช็อตนี้แหละมาดูกันวัยรุ่น ยังไงเนี่ยคูณ2คูณ3เข้าไปแล้วดอกนี้ขอลายเหมือนสวยๆหน่อยได้ไหมขอลงมาสวยๆหน่อยดอกนี้ว่าไงคูณ4แต่มาแค่400บูทไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะมันต้องแตกเยอะกว่านี้นะ bet 250นะเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาที่คูณ7แล้วโอ้โห หน้ากุ้งมาทำไมเนี่ยแตกมา700เองไม่ไหวโอ้โห เข้า feature โบนัสสิครับสวยงามนี่อย่างนี้สวยงามเลย bet 250เข้า feature มาดูกันนะ scatter เข้าไปแล้วโอ้โห รถซูชิมาแล้วผมมาดูนะอยู่ที่คูณ6ตอนนี้ว่าไงลายเหมือนน่ะขึ้นมาที่คูณ8แล้วโอ้โห ดอกนี้แตกมาเท่าไหร่คูณ8 2,400เองนะถือว่ายังไม่เท่าไหร่นะ bet 250มันต้องแตกยิ่งกว่านี้นะมาดูนะช่วยบังลุ้นกันหน่อยนะวัยรุ่น ย้ำคูณ12เอาไปดอกนี้ 3,000 บูทนะ ขออีกทีสวยๆคูณ14เอาไปดอกนี้โอ้โหจัดหนักจัดเต็มแตกมาชุดใหญ่ 7,000 บูท ตอนนี้นะรวมๆทั้งสิ้นก็ 12,900 บูทนะ แต่ไม่รู้จะหมุนไม่หยุดเลยอ่ะดูดิดอกนี้ยังหมุนไม่หยุดเลยอ่ะขึ้นมาที่คูณ20แล้วอ่ะ ยังไงครับผมยังไงแตกมาอีกแล้ว 11,000ครับผมย้ำไปดิย้ำไปดิขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย ยังไงดีคูณ24ดอกนี้ว่าไงมาไหม มาหน่อยนึงนะแตกมา4,800โอ้โหไม่รู้จะแตกให้บางเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้นะโอ้โหย้ำไปที่คูณ26อีกที 1,300นะกระโดดมาที่คูณ28แล้วช็อตนี้ว่าไงโอ้โห ดูกันเอาเองนะวัยรุ่นนะ2,800ย้ำไปอีกทีคูณ30แล้วว่าไงมาไหมช็อตนี้ มาให้บางหน่อยนึง 3,000 นะ โดดมาที่คูณ32เอาสิคูณหนักๆคูณรัวๆคูณแบบไม่ยั้งนะคูณ34เข้าไปดอกนี้ 3,400แตกมาทั้งหมดเท่าไหร่ 38,700 บูทโอ้โหได้เรื่องสิครับรออะไรวัยรุ่นโอ้โหขึ้น bet เลยดีกว่าโอ้โห bet 2,000เยอะไปเอา bet 1,000พอนะวัยรุ่นนะใจเย็นอย่าไปใจร้อนนะใจร้อนนอนที่แคบนะบอกไว้ก่อนนะ bet 1,000นะบอกแล้วนะ เป็นไงล่ะขึ้นมาถึง bet 1,000จนได้ บอกแล้วนะวันนี้บังจะเกิดจะเจิดจะฉาย bet พันนี่นะถ้ามันไม่มาแป๊บเดียวหมดเหมือนกันนะถึงจะเงินเยอะเท่าไหร่ก็หมดได้นะ ใจเย็นอย่าไปล้อเล่นกับเส้นประสาทนะโอ้โหตอนนี้ก็มีอยู่ที่40,000 กว่าแล้วนะวัยรุ่นนะ bet พันเป็นไงล่ะคูณสี่ก็ไปดอกนี้แตกมาเท่าไหร่โอ้โห9,600ได้อยู่นะสวยๆนะเอากำไรคืนมาหน่อยย้ำไปที่คูณ5อีกทีหนึ่ง ขึ้นมาที่คูณ6แล้วสวยๆดอกนี้ว่าไงวายเรียงกันสวยงามแตกมาเท่าไหร่56,000โอ้โหให้มันได้เกิดได้เฉิดได้ฉายอีกแล้วโอ้โห วันนี้ก็พอแค่นี้นะวัยรุ่นโอ้โห111,700โอ้โห111,700ไม่ใช่11,000สิ117,525 บูทโอ้โห สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะวัยรุ่นนะสำหรับวัยรุ่นคนไหนที่ชอบคลิปบังก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงช่องบังด้วยนะวันนี้บังอู่พาเพลินก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า